คุณเคยรู้สึกหลงรักตัวละครอนิเมะเรื่องต่างๆไหมครับแบบว่าไอคนนี้เนี่ยมันเท่จริงๆเธอคนนี้เนี่ยน่ารักจริงๆอะไรแบบนี้เชื่อเลยว่าหลายคนต้องเคยมีอาการแบบนี้คือดันไปรักตัวละครในอนิเมะเรื่องต่างๆครับด้วยความที่ตัวละครในอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยจะต้องมีนิสัยท่าทางเป็นของตัวเองบางตัวละครนี่ก็แม่เจ้าน่ารักสุดๆเป็นใครจะห้ามใจไหวหนึ่งในอนิเมะที่มีสาวๆสุดน่ารักก็จะมี One Piece ครับทางเราเพจผ่าโลกอนิเมะก็ได้ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมาครับนั่นก็คือ 10 อันดับสาวๆจาก One Piece ที่แฟนคลับอยากจะแต่งงานด้วยมากที่สุดจะมีใครบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ชิราโฮชิเจ้าหญิงจากอาณาจักรเงือกขนาดตัวของเธอเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับเธอเป็นลูกสาวของราชาเนปจูนผู้ปกครองเกาะเงือกกับราชินีโอโตฮิเมะมีฉลามยักษ์เป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูเหตุผลที่ชายหลายคนหลงรักเธอนะครับก็เพราะว่าหน้าตาของเธอเนี่ยดูน่ารักตาโตผมยาวสวยงามและนิสัยที่ดูใสซื่อไร้เดียงสาจิตใจก็ดีใครเห็นเนี่ยก็ต้องอยากจะทนุถนอมเธอแหละครับตัวใหญ่ไม่พอความน่ารักเนี่ยยังมหาศาลอีกนะเนี่ยแต่รู้หรือเปล่าครับว่าความจริงเธอเนี่ยคือโพไซดอนหนึ่งในอาวุธโบราณที่มีพลังมหาศาลสามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับ อันดับที่ 9 เพโนราเธอคือผู้ใช้พลังผลปีศาจโฮโรโฮโรครับผลแห่งความว่างเปล่าเพโนราเนี่ยคือพวกพ้องของเก็กโคโมเรียครับเสน่ห์ของเพโนราคงหนีไม่พ้นการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวของเธอเนี่ยจะแต่งตัวเหมือนกับตุ๊กตามีดวงตากลมโตผมยาวสีชมพูเธอเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเธอเนี่ยมีผลแห่งความว่างเปล่าเธอยังสามารถใช้พลังนี้ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิตต่างๆให้กลายเป็นตุ๊กตาได้อีกด้วยแหมเอาจริงๆก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ที่ใครหลายคนชอบเพโนราก็คงจะเป็นความน่ารักความมั่นใจและความร่าเริงของเธอนี่แหละครับที่จะมัดใจหนุ่มๆ อันดับที่ 8 นิโคโรบินหญิงสาวสุดเซ็กซี่หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเธอคือผู้ใช้พลังผลฮานะฮานะหรือผลดอกไม้ครับโดยความสามารถของเธอนะครับก็คือสามารถเพิ่มส่วนต่างๆของร่างกายของเธอออกมาได้เหมือนกับดอกไม้ครับซึ่งมันเนี่ยเป็นพลังที่โหดมากๆเลยนะในทีแรกโรบินถือว่าเป็นคนที่มีความลับในจิตใจมากมายโรบินเป็นนักโบราณคดีครับก่อนที่เธอจะเข้ากลุ่มหมวกฟางเธอเคยเป็นรองประธานขององค์กรบาร็อกมาก่อนเหตุผลที่ชายหลายคนรักและปลาบปลื้มโรบินก็คงจะเป็นการที่เธอเนี่ยมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่ครับเป็นสาวสุขุมที่มีเสน่ห์มากๆที่สำคัญรูปร่างหน้าตาภายนอกของเธอเนี่ยก็สวยเอาเรื่องเลยครับ อันดับที่ 7 รีเบคก้าสาวสุดเซ็กซี่แห่งเดสโรซาเธอคือหญิงสุดสง่างามและเซ็กซี่ที่ทะมัดทะแมงด้านการต่อสู้มากๆรีเบคก้าเนี่ยคือผู้ชนะการแข่งขันคอริดาโคลอสเซียมสายดีเธอเป็นผู้หญิงที่ใจเย็นครับขรึมดั่งนักสู้ ถ้าจะถามว่าทำไมเธอถึงเก่งขนาดนี้ทั้งๆที่เป็นแค่คนธรรมดาผลปีศาจก็ไม่มี ก็คงจะเป็นเพราะอดีตสุดเจ็บปวดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสายตาของเธอนี่แหละครับ ที่ทำให้รีเบคก้าเนี่ยแข็งแกร่งขนาดนี้ เหตุผลที่ใครหลายคนชอบเธอนะครับ นอกจากจะมีปูมหลังของตัวละครที่มีมิติมากๆ ก็คงจะเป็น character design ของเธอนี่แหละ ที่เซ็กซี่สุดๆ บิกินี่เกราะทองเนี่ยเร้าใจจริงๆ อันดับที่ 6 โคอาล่า อดีตทาสของเผ่ามังกรฟ้าที่ถูกจับไปใช้แรงงานตั้งแต่เด็กครับ แต่ในเวลาต่อมาในเหตุการณ์ที่ฟิชเชอร์ไทเกอร์บุกมารีจัว เธอก็ได้หนีออกมา โคอาล่าเนี่ยถือเป็นเด็กหญิงสาวที่มีนิสัยแก่นๆมึนๆ แต่ก็มีความน่ารักครับ ในปัจจุบันนะครับโคอาล่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของสายเลือดใหม่คณะปฏิวัติภายใต้การนำของดราก้อนที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในกลุ่ม ก็จะมีซาโบนี่แหละครับ skill การต่อสู้ของเธอเนี่ยหลักๆเนี่ยจะใช้เป็นวิชาคาราเต้เงือกชั้นสูง นิสัยของเธอก็คือความน่ารักแก่นๆนะครับ ผู้ชายคนไหนที่ชอบผู้หญิงมึนๆน่ารักน่ารักนะครับ โคอาล่าเนี่ยก็ทำใครหลายคนตกหลุมรักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรอครับ อันดับที่ 5 ชูก้า สาวน้อยสมาชิกกลุ่มโจรสลัดดองกี้โฮเต้ผู้ใช้พลังผลปีศาจของเล่นที่มีชื่อว่าผลโฮบิโฮบิ แม้ตัวชูก้าเองนะครับจะอายุไม่ใช่เด็กๆแล้ว แต่ลักษณะ character ของเธอเนี่ยเหมือนกับเด็กมากๆเลยนะครับ เธอไม่เคยกลัวคนไหนเลยนะครับที่จะเข้ามาสู้กับเธอ ชูก้าถือเป็นลูกคนเล็กในกลุ่มดองกี้โฮเต้ Family ครับเสน่ห์ของเธอเนี่ยก็คงจะเป็นความน่ารักปุ๊กปิ๊กตัวเล็กๆของเธอนี่แหละครับ สายโลลิเนี่ยน่าจะโดนตกกันไปไม่น้อย อย่างชอบเลยครับเวลาชูก้าเนี่ยใส่ชุดหมีชุดน่ารักน่ารักโอ้โห สบายจิตสบายใจ อันดับที่ 4 นามิ วนกลับมาที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกันบ้างครับ นามิเนี่ยถือเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งในกลุ่มที่สวยมากๆ นอกจากหน้าตาจะดีแล้ว เธอยังเป็นผู้หญิงที่ฉลาดสุดๆ สามารถพยากรณ์อากาศได้ด้วยนะครับ เวลากลุ่มมีปัญหากันนามิก็จะเป็นคนที่เป็นสมองของทีมเลยแหละครับ เธอคือหนึ่งในสมาชิกกลุ่มหมวกฟางที่อยู่ในทีมมานานมากๆคนหนึ่งฉายาของเธอเนี่ยคือแมวขโมยแม่ชอบจริงๆเนี่ยผู้หญิงพวกนางแมว ในช่วงแรกนามิอาจจะยังตกพวกคุณไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เธอสวยสุดปังอย่าบอกใครเลยแหละ ไม่แปลกใจจริงๆครับที่นามิเนี่ยได้มาอยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 โบอาแฮนค็อก สาวใหญ่สุดเซ็กซี่พลังร้ายกาจขั้นสุด ตัวละครแย่งซีนที่ออกมาทีไรคนดูจะต้องสนใจเธอทุกทีเลยครับโบอาแฮนค็อกเนี่ยคือผู้ใช้พลังผลปีศาจเมโรเมโรผลแห่งความหลงใหลครับ เมื่อใครที่ได้ตกหลุมรักความงามของเธอ อาจจะต้องกลายเป็นหินไปตลอดกาลเลย ถือว่าเป็นพลังที่โหดมากๆกันเลยนะเนี่ย นอกจากผลปีศาจที่แข็งแกร่งแล้วแฮนค็อกยังมีงูพิษซาลอม งูที่มีพิษร้ายแรงถึงขั้นที่สามารถจัดการกับเจ้าสมุทรได้เลยทีเดียวเชียว เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัด ส่วนกลุ่มโจรสลัดของเธอเนี่ยมีชื่อว่ากลุ่มโจรสลัดคู่จ่าครับ เหตุผลที่หลายคนเนี่ยหลงรักโบอาทั้งในจอและก็นอกจอเลยนะ ก็คงจะเป็นรูปร่างหน้าตาอันสวยงามและทรวดทรงสุดเซ็กซี่ของเธอนี่แหละครับแหมขวัญใจหนุ่มๆทั้งนั้น อันดับที่ 2 มากิโนะอ้าวมาชื่อนี้ใครๆก็ตกใจครับคนธรรมดาสุดแสนจะใจดีที่ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวดีออกมาแล้วครับว่าเธอมีลูกแฟนๆ One Piece เนี่ยก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นลูกของแชงคูชครับเธอเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่ออกมาบ่อยๆนะครับแต่ทุกครั้งที่เธอออกมาเราคนดูก็จะรู้เลยว่าเธอเนี่ยจะมาสร้าง feel ดีๆให้กับเราคนดูเพราะเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใจดีแล้วก็น่ารักมากๆอย่างว่าครับผู้หญิงที่ชายหลายคนอยากจะแต่งงานด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่วิเศษวิโสกว่าใครเลยจริงๆเป็นแค่คนธรรมดาที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้วแหละครับ อันดับที่ 1 วีวี เนเฟลตาลีวีวีเจ้าหญิงแห่งโจรสลัดถ้าพูดถึงสัดส่วนของเธอถือว่าเป็นคนที่ perfect มากๆครับทั้งส่วนสูงหน้าตาทรงผมเธอเป็นองค์หญิงที่เมื่อลุยงานเนี่ยตัวเองเนี่ยจะไม่ถือตัวเลยครับลุยเป็นลุยแต่ในเวลาเดียวกันนะครับถ้าเธอใส่ชุดเจ้าหญิงเนี่ยวีวีเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเธอเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆครับแม้จะเป็นองค์หญิงแต่ใครหน้าไหนมาหยามเธอวีวีก็พร้อมที่จะปะทะเสมอแหมเป็นผู้หญิงในอุดมคติของใครหลายๆคนจริงๆครับสมแล้วที่เธอเนี่ยมาติดอยู่ในอันดับหนึ่งของรายการนี้ เป็นยังไงกันบ้างแหละครับสำหรับ 10 อันดับสาวๆจาก One Piece ที่แฟนคลับเนี่ยอยากจะแต่งงานด้วยเราเนี่ยจะใส่ข้อมูลการโหวตไว้ที่ description นะครับแม้มันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงแต่การที่เราได้หลงรักตัวละครตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคออนิเมะใช่ไหมเลยครับรอบนี้เนี่ยเป็น 10 อันดับสาวๆรอบหน้าเนี่ยใครอยากให้เป็นกลุ่มหนุ่มๆบ้างก็บอกมาได้นะครับใครอยากให้ทำเรื่องไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผ่าโลกอนิเมะให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ